ฝางองู
ใจกล้า
จอจาน
ใจดี
ชอชิง
สิ่งที่ยัง
ชอช้าง
เราวิ่งหนี
สอโซ่ สอโซ่ล่ามที สอโซ่ล่ามทีชอกระเชอ
ออกสู้กัน
ยอหญิง
หญิงโสภา
ตอชดา
พระตาส่วนพัน
ตอประตัก
ตบตักสุนหัน
ทอฐาน
เราฐานเข้ามาลอง
พอนามนโท
เราโตเงียบเงา
แต่นามนโทหน้าขาวเงียบเหงาแล้ว ทอผู้เท่า
เห็นจ้อง
นอนเนน
ไม่มอง
ดอเด็ก
ต้องนิมนต์
ต่อเต่า
หางตุง
ทอทุง
แบบฝน
เอ้ยแบกขนมาแบกขนแล้ว ทอทหาร
อดทน
ทอธง
ไม่รู้
ทอธงคนนิยม อ้าวเฮียอะไรต่อเนี่ยกูงงแล้วทอธงคนนิยม ตอนนามนโท เฮ้ยมั่วแล้วย้อนแล้ว
ย้อนไปไกลยังอ่ะ
ทอธงคนนิยม นอนหนูขวักไขว่ใช่ป่ะ บอใบไม้ บอใบไม้อะไร
ไม่รู้
ครับผมปอปลา ปอปลา
ว่ายในน้ำ
อร่อยจัง
ไม่ปอปลาว่ายในน้ำเลยตอปลาอะไร
ปอปลาอร่อยจัง
ตอปลาอะไร ตอปลาตากลม อะไรวะ ขอพึ่ง
ห้องทำรัง
ฝอฝา
ห้องทาน
พอพาน วางตั้งฟอฟัน
ขาวจัง
ฟอฟันสะอาดจังมันเอ้ยบางทีมันเรียนคนละสูตรเว้ย ฟอฟันสะอาดจังแล้วอะไรต่อวะ พอสำเภา กลางใบ อะไรวะ
รอเรือ
เฮ้ยมอม้าก่อนดิมอม้า
ยึกยัก
มอม้ายึกยัก <laughs> ยอยักษ์
ไม่รู้
เขี้ยวใหญ่รอเรือ
หายไป
ลอลิง กินกล้วย
ไปแล้ว
ไต่ดาววอแหวน
โรงงาน
สอสลา
เงียบเหงา
สอฤาษี นี่
สีหนวดยาว
สอสีหนวดยาว สอเสือ
จากนอน
หอหีบ
ใส่ผ้า
ลอจุฬา
ผ้าพยอง
ออ่าง
เนื้อน้อย
ฮอนฮูก
ตาโต
โอ้เยี่ยมมาก
<laughs>